ถั่วฝักยาวราคาก็ขยับขึ้นเหมือนกันนะครับ ขยับขึ้นมา 30 บาท นะครับ สูงสุด ขายณปัจจุบันนี้นะครับ 40 บาท ราคานี้ ก็เหมือนราคาพริกนะครับ ซึ่งเป็นราคาชนเพดานณปัจจุบันนี้ 40 บาทนะครับ ต่อโลนะครับต่อโล แต่การขายการรับซื้อ โดยเฉพาะพี่น้องเราที่ปลูกส่งปลูกขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง ราคาแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแน่นอนครับ ไม่เท่ากัน ได้ไม่เหมือนกัน ประเด็น ก็เหมือนกันกับพริกเนี่ยแหละครับ เจอพ่อค้าที่ใจดี เสนอราคาให้เราดีๆ ก็ได้เยอะหน่อยนะครับ ต่ำสุดตอนนี้นะครับ ถั่วฝักยาว ก็ยังอยู่ที่หลักสิบนะครับ 15 บาท นะครับ อย่างที่เชียงใหม่เนี่ย 12 บาทเลยครับ ถั่วฝักยาวนะครับ บางพื้นที่นะครับ ที่สุพรรณบุรี ที่สุพรรณก็ 12 บาทครับ 12 ถึง 17 บาท เนี่ยราคาต่ำสุดที่เขาขายณตอนนี้นะครับ ไปที่ศรีสะเกษศรีสะเกษ อยู่ที่ 20 บาทนะครับต่อโล นะครับ ที่ไหนอีกที่เพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีราชบุรีราชบุรีเนี่ย 25 ถึง 30 บาทนะครับ ต่อกิโล ถั่วฝักยาวนะครับถั่วได้ขนาดเกรด A ฝักสวย สีสวย นะครับ เนื้อดี จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ราคาชนเพดานตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 40 บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ราคา เราขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง ยังไงแต่ละจังหวัดมันก็ได้ไม่เท่ากันนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนรับซื้อด้วย ต่อให้ราคากลางมันเท่าไหร่ แต่คนรับซื้อเขาไม่โอเคด้วยเนี่ย เขาก็ซื้อเรา ได้เท่าที่เขาจะได้เพราะ ค่าเขาวิ่งรับซื้อเรานั่นแหละนะครับหักค่าน้ำมันหักค่าเดินทางนั่นนี่โน่น มันถึงราคาเราถึงจะได้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาตอนนี้ พริกก็ชนเพดานสูงสุด 50 บาทนะครับ เกรด A เกรดสวย ถั่วฝักยาวก็ 40 บาท เกรดดีฝักสวย ราคาสูงสุดนะครับ